คุณเชื่อไหมว่าสามียังมีความนอยเสมอว่าภรรยาตัวเองอาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งจริงๆเขายังไม่ค่อยเชื่อ
อ๋อไม่เชื่อ
แล้วตอนไปผ่าก็คือขับรถไปคนเดียวคือแร่เหมือนกับประหนึ่งให้คีโมก็ขับรถกลับบ้านเองคนเดียวคือสามีไม่ได้มาดูแลเลย คุณเชื่อไหมว่าสามียังมีความนอยเสมอว่า ภรรยาตัวเองอาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งจริงๆเขายังไม่ค่อยเชื่อ
อ๋อไม่เชื่อ
ด้วยความที่เราอะไปถึงแล้วเราก็แบบเฮ้ยเธอฉันเป็นมะเร็ง
อ่า
แล้วฉันก็จัดแจงว่าเดี๋ยวฉันจะผ่าตัดวันนี้วันนั้นเลยแล้วตอนไปผ่าก็คือขับรถไปคนเดียว แล้วหลังจากแบบเขาเรียกว่าอะไรคะคือแร่เหมือนกับประหนึ่งให้คีโมก็ขับรถกลับบ้านเองคนเดียวคือสามีไม่ได้มาดูแลเลยระหว่างนั้นนะคะ จน เพื่อนเนี่ยเอาชิ้นเนื้อที่คุณหมอตัดแล้วเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอแล้วให้สามีดู เหมือนเขาจะเชื่อแต่ทุกวันนี้เขาเคยถามว่ายูจริงๆแล้วเนี่ยยูต้องไปหาแบบหมอทุกๆกี่เดือนหรออะไรเงี้ยคือมีความแบบวัดใจเราอะค่ะว่าจริงๆเราต้องไปหาหมอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุก3 เดือนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆช่วงดูแลตัวเองแล้วเขาต้องอยู่มะเร็งแล้วส่งกำลังใจกันยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราไง
วิดีโอคอลสิคะ คิดอะไรหรือเปล่าคิดไหม
แล้วเขาก็โทรหาอยู่ตลอดใช่ไหม
คิดสิคิดสิ
เขาโทรหาอยู่ตลอดใช่ไหมพี่โด
ก็มีโทรบ้างค่ะแต่ก็คือต้องบอกว่านุกก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้แบบแจ๊ะตลอดเวลามันก็เหมือนมันก็มี ช่วงที่มันพอดีซึ่งกันและกันดีกว่าเพราะว่าอย่างเวลานุกป่วยเนี่ยไม่ว่าจะป่วยกายป่วยใจเนี่ยนุกจะชอบฮิวตัวเอง จะแบบพักจากทุกคนเลยค่ะแล้วเราจะจัดแจงตัวเองให้หายพอเราหายแล้วค่อยแบบ เจอคนอื่นแม้แต่กับคนในครอบครัวนุกก็จะเป็นอย่างนี้คือรักษาตัวเองเดี๋ยวฉันหายฉันเดินออกไป ก็อย่างที่บอกค่ะคุณหมอก็จะ ขั้นตอนการรักษาจะคล้ายกันหมดก็คือตัดแล้วให้คีโมหรือว่าบางคนฉายแสงหรือว่าบางคนอาจจะกลืนแร่ก็แล้วแต่สถานการณ์ของมะเร็งของตัวเองนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บอะค่ะก็ต้อง follow up ทุก3 เดือนอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็ยังคงต้องไปหาคุณหมอทุก3 เดือนถามว่าแบบเราในตัวยังมีเซลล์มะเร็งอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลังจากที่ตัดไปแล้วนะคะก็ตัดไทรอยด์ไปทั้งไทรอยด์เลยนะคะแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองอีก18จุดนะคะรอบคอ ก็ไปตรวจอีกรอบนึงก็ยังเจอนะคะก้อนมะเร็งอยู่เพียงแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในคือเราก็ต้องอัลตราซาวด์ทุก6 เดือนเนี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่ายังไม่ได้โตแบบควบภาพยังอยู่ในโซนที่แบบว่ารับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง follow กันต่อไป
ในตอนนี้มี
มีสิ่งผิดปกติอะไรไหมครับพี่นุ๊กหรือว่าแบบอาการผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันก็อาจจะมีเหนื่อยง่ายมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามภาษาของคนที่รักษามะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูแลเป็นเคสเคสหลักๆก็คือทัศนคติจิตใจเนาะค่ะบางคนเนี่ยเวลาพูดถึงคำว่ามะเร็งเนี่ยจะออกเสียงได้ไม่เต็มปากเต็มคำแต่ลูกก็พยายามจะเปลี่ยน attitude ว่าก็แค่มะเร็งมันก็คืออย่างหนึ่งที่เราแบบที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองมันในแง่ดีว่าจริงๆแล้วเนี่ย การตายมันเกิดกับทุกคนอยู่แล้วนะคะมันโชคดีที่เราได้ตระหนักรู้ถึง การตายอย่างแท้จริงด้วยกันที่แบบว่าเราได้มีสิทธิ์เป็นมะเร็งนะคะมันก็ได้ตระหนักรู้แล้วล่ะว่า การตายเนี่ยมันอยู่แค่เอื้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่ยังไง มันดีกว่าอยู่ให้นานนะคะสำหรับนุกอยู่ยังไงอยู่เพื่อใครซึ่งเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ของนุกเนี่ยชัดเจนมากๆว่านุกอยู่เพื่อใครอะไรเงี้ยนะคะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยมันชัดเจนแล้วที่เหลือมันก็ต้องควบคู่กันก็คือการดูแลตัวเองเพราะว่าแน่นอนว่ากายกับใจอ่ะมันลิงก์กันค่ะคือ ถ้ากายเราเหี่ยวใจมันต่อให้แข็งแรงแค่ไหนวันนึงมันก็จะเหี่ยวไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเมื่อเราคิดว่าร่างกายจิตใจเราแข็งแรงแล้วเราก็ต้องดูแลร่างกายหนึ่งยังไงกินก็คือต้องถึงเวลากินก็คือต้องกินนะคะนอนต้องนอนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเบสิกละออกกำลังกายอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ต้องทำค่ะอาหารเสริมหรือการควบคุมอาหารบางประเภทอะไรเงี้ยคือนุกค่อนข้างจะไม่ได้ตัดเลยว่าแบบหุยน้ำตาลไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยคือนุกรู้สึกว่านุกยังอยากอยู่อย่างมีความสุข ต่อให้อยู่น้อยแต่ต้องมีความสุขอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาแต่พอดีสำหรับของนุกนะคะแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยตัดได้ฉันไม่ได้ทุกคนทรมานขนาดนั้นก็ตัดไปอะไรเงี้ย
มันเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปเยอะนะคะพี่นุ๊ก
เยอะมากค่ะยิ่งกว่าเปลี่ยนสามีค่ะ การเป็นมะเร็งที่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์สุดๆเลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ